ทำไมคณะเป็ดถึงหาใครมาแทนที่หนูเชิญยิ้มไม่ได้ หนูเชิญยิ้มคือแกนหลักของคณะเป็ดเชิญยิ้ม ทั้งในด้านการสร้างเสียงหัวเราะอันเป็นเอกลักษณ์ และบทบาทเบื้องหลังที่หนูนั้นคอยควบคุมทีมงานในวันที่เป็ดไม่อยู่ แต่ภายหลังหนูได้พบปัญหาชีวิตส่วนตัวทำให้เขาพักจากการเล่นตลกไปชั่วคราวครับ จึงทำให้เป็ดพยายามปั้นตลกรุ่นใหม่มาแทนที่อย่างโอเลี้ยงเชิญยิ้ม แต่ก็ไม่สามารถแทนที่หนูได้ครับ เพราะขาดทั้งเสน่ห์และศักยภาพเฉพาะตัวที่หนูเขาสร้างมาตรฐานเอาไว้ครับ และภายหลังหนูก็กลับมาเล่นคณะเป็ดอีกครั้ง ก่อนที่จะออกไปทำทีมเอง และหลังจากนั้นพอหนูออกจากทีมเป็ด คณะเป็ดก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ยุคมืดกันเลยล่ะครับ เพราะเรียกได้ว่าคณะเป็ดนั้นขาดเสน่ห์และสีสันที่หนูเคยทำไว้ครับ เพราะฉะนั้นหนูจึงไม่ใช่แค่ตลก แต่คือหัวใจสำคัญที่ไม่มีใครแทนที่ได้อย่างแท้จริงครับ